สวัสดีครับทุกคนโควิดมาอีกแล้ว แล้วเราอาจจะได้หยุดเรียน แต่เราจะมีการเรียนออนไลน์หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบ แต่บางคนเรียนออนไลน์ผ่าน ELTV ไม่ว่าจะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 บางคนก็เรียนผ่านแอป Zoom แบบครูตัวต่อตัว แต่วันนี้ทางช่องของเราก็จะมาสอนวิธีการเรียนแบบตัวต่อตัว โดยที่คุณครูนั่งสอน นักเรียนนั่งดูและจดตาม เอาหน้าจอมือถือขึ้นไปไว้บนคอมสำหรับคุณครู ว่าเวลามีสไลด์อะไรสอนก็ขึ้นไปไว้บนคอม หรือว่าจะเอา iPad แบบนี้กับ Apple Pencil เขียนแล้วขึ้นบนคอม ด้วยแอป Zoom จะทำยังไง มาดูกันเลยครับ
เราเข้ามาอยู่ที่จอเดสก์ท็อปของผมแล้วนะครับถ้าคุณดูอยู่ใช้เป็นระบบปฏิบัติการ Mac หรือไม่ก็เป็นระบบปฏิบัติการของ เป็นตัวของ Windows นะครับ สามารถทำแบบผมได้เลย เพราะระบบปฏิบัติการผมก็เป็น Windows เหมือนกันเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเนี่ย Windows 8 นะครับ แต่ผมไปลงเป็นเจ้าตัวของ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นธีม OS ก็แล้วกันเป็นธีมนะครับ ก็แรกเลยครับให้เราหาเบราว์เซอร์สักหนึ่งเบราว์เซอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Edge ก็ได้ Google Chrome Firefox ก็ได้นะครับ เปิดขึ้นมา เสร็จแล้วเราพิมพ์ในช่องค้นหาว่า Apowersoft ครับ ตัวนี้ ลิงก์นี้ ลิงก์แรกนะครับ Apowersoft Multimedia นี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ Support ตรงนี้นะครับ หรือสนับสนุนกดเข้ามา ให้เราเลื่อนลงมานะครับ มันจะมีโอ้หลากหลายแอปของ Apowersoft มาก ให้เรามาดูเครื่องบันทึก Android ตัวนี้นะครับ กดเข้าไป มันจะเขียนว่าดาวน์โหลดฟรี เราคลิกดาวน์โหลดเลยครับ ตกลง แล้วเราก็เลือกที่จะเก็บไฟล์นะครับ กดเริ่มต้นดาวน์โหลดไปเลย เสร็จแล้วเราก็เปิดไฟล์ปกติเลยครับ แล้วก็โอเค install next agree next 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 เรื่อยๆเลยครับ โอเค นั่นกด cancel yes กดเสร็จแล้วครับ เมื่อเราติดตั้งแอปเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้แอปหน้าจออย่างนี้ เป็น Apowersoft Android Record แล้วกดดับเบิลคลิกเข้าไป มันจะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วเราจะมาต่อที่จอมือถือของเรานะครับ โอเค กดกากบาท มันจะเป็นหน้าจอนี้นะครับ ที่จอมือถือนะครับแล้วผมจะ screen record ให้ดู นี่ครับ นี่มาที่จอมือถือของผมแล้ว ผมก็จะกดลาก notification ลงมา และนี่ครับ Smart View ผมก็กดเปิด Smart View แล้วผมจะมาดูที่คอมพิวเตอร์PowerSoft Adminer แล้วต่อด้วยชื่อคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็ต่อด้วยเป็น Google Cast แล้วกดเข้าไป มันจะถามว่ามีการเปิดเผยข้อมูลที่ละเอียดอ่อนระหว่างการ cast กดบันทึกและกดเริ่มเลย เราก็รอสักครู่นะครับ มันกำลังจะเชื่อมต่อให้กับเจ้าตัวเดสก์ท็อปของเรา รอสักครู่หนึ่งอ่ะ มาแล้วครับ Smart View ของเรามาแล้ว เดี๋ยวผมจะ stop การ record หน้าจอไว้นะครับ แล้วผมจะเปิดเป็นวิดีโอให้ดูนะ ถ้าคนไม่เชื่อ โอเคครับ ตอนนี้หน้าจอโทรศัพท์และหน้าจอตัวของ Smart View ของผมมาแล้ว ใครใช้ Samsung มันผมก็จะง่ายหน่อยนะครับ นี่นะหน้าจอผมก็มาแล้ว จะเห็นว่ามีการ delay เล็กน้อยนะครับ ข้อดีของแอปตัวนี้คืออะไร เราสามารถกด full screen เต็มจอได้เลยนะครับ นี่ ผมเลื่อนมือถือนะครับ ก็จะไปตามด้วยแบบนี้ แล้วฟังก์ชัน Smart View อันนี้ไม่ต้องสนใจมันนะครับ โอเค เห็นไหม ผมเลือกมือถือ มันก็ไปตามเลยนะครับ กดเข้า Facebook ก็สามารถเล่น Facebook ได้ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือขั้นตอนการ Screen Mirror หน้าจอเข้าไป เราจะมาดูขั้นตอนการเอาหน้าจอขึ้นกันดีกว่านะครับ โอเคครับ อ่ะ หน้าจอเดสก์ท็อปมาอีกแล้วโอ้หลาย footage มากเลยบอกว่าแล้ว เสร็จแล้วนะครับให้เราย่อจอมือถือเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรามาที่ Google Chrome เหมือนเดิม เปิด Google Chrome ขึ้นมา จะมี 2 แท็บ เปิดแท็บใหม่เลยนะครับ เสร็จแล้วเลือกที่ Facebook ของเราครับผม เลือกที่ Facebook ของเราเสร็จแล้วอ้อผมลืมนะครับ ก็ไปโหลดตัว Bandicam ไม่ใช่ Bandicam หรือไปโหลดตัว Stream หน้าจอมาก่อนนะครับ หรือตัวไลฟ์สดครับ ผมจะให้ลิงก์ก็แล้วกันนะ ผมจะพิมพ์ว่า OBS Streamlab นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ก็แล้วกันเนาะ ลิงก์นี้ หรือพิมพ์ตามผมก็ได้นะ OBS Streamlab นะครับ มันจะหน้าจอนี้นะครับ กดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ คลิกเข้าไป กดเริ่มต้นดาวน์โหลดนะครับ กดโอเค แล้วก็รอมันดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ ระหว่างที่มันดาวน์โหลดนะครับ เราก็มาที่หน้าจอ Facebook ของเรานี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเลือกตรงที่เราจะโพสต์นะครับ คุณคิดอะไรอยู่ ผมจะเลือกที่เราจะโพสต์ เสร็จแล้วเรารอมันสักครู่ครับ แล้วผมจะกดปุ่มไลฟ์สดตรงนี้ วิดีโอถ่ายทอดสด กดปุ่มเข้ามา แล้วรอมันสักครู่นะครับ เราสามารถมาเลือกหัวข้อได้ว่าจะให้ใครดูไลฟ์สดของเราบ้าง โอเค แล้วตอนนี้นะครับ มันถึงไหนแล้วเนี่ย อ่ะ ระหว่างที่เรารอโหลดนะครับ ก็โอเค ปิดไปกดติดตั้งเหมือนแรกเลยนะครับ ติดตั้งเหมือนตอนแรกเลย มา เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องสนใจเรามาดูใช้คีย์ Steam นะครับ เสร็จแล้วเราย่อจอตัวนี้ลงไปเลยนะครับ เนาะ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเปิดแอป Streamlabs OBS ตรงนี้เปิดขึ้นมา ตอนแรกยังไม่มีอะไร ตอนแรกจะเป็นหน้าจอแบบนี้ใช่ไหมครับ กด Done จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ วิธีการนะครับก็คือให้เรานะครับ กดปุ่มบวกตรงนี้ เสร็จแล้วเราเลือก Windows Capture ครับ กด Add Source แล้วก็ตั้งชื่อเป็น
Nope.
Smartphone ก็แล้วกัน Phone กด Add Source เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเปิดเจ้าตัวนี้ขึ้นมา เจ้าตัว Apowersoft ตัวเนี้ย เปิดขึ้นมานะครับ หรือกด Alternate Tab นะครับ แป๊บหนึ่งนะ เพื่อเปิดตัวนี้ขึ้นมา ตัวนี้ขึ้นมาแล้ว ให้เราให้มันลากมาอยู่ชิดซ้ายครับผม โอเค เสร็จแล้วนะครับ เอาใหม่นะ กด Add Source ขึ้นมา Windows Capture กด Add Source ตั้งชื่อ Phone กด Add Source เสร็จแล้วเรามาเลือก Automatic ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น Automatic ตรงนี้ผมก็ว่าไม่ต้องเลือกอะไรมากนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้ ตรงคำว่า Windows นะครับ กดเข้ามาแล้วเรามาเลือกApowersoft นะครับ เราก็ดูสักตัว มันจะเขียนว่า Apowersoft Android Record .exe Apowersoft Android Record นะครับ กด Done ฮ่าเศร้าเลย หนักใจกด Done เสร็จแล้วนะครับ เราก็จัดจอของเรานะครับ เสร็จแล้วให้เรากด Add ครับ Add อะไร Add กล้อง สำหรับคนที่ใช้โน้ตบุ๊กนะครับ ผมเชื่อเลย 90% ของครูใช้โน้ตบุ๊กในการสอนนะครับ เสร็จแล้วเรากด Video Capture ตรงนี้ กด Add Source ตัวนี้นะครับ มันจะเขียน Video Capture Device ผมก็จะเป็นCamera Capture ก็ตั้งชื่อปกติเลยนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า Camera Capture กด Add Source หน้าของผมก็จะมาแล้วใส่หมวกนิดนึงนะครับ แสงมันเข้าผมเปิดหน้าต่างไว้เนาะ ไม่ต้องไปสนใจแสงนะครับ ผมก็จะกด Done เหนื่อยแล้ว กด Done ผมก็จะย่อจอเล็กๆไว้ตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วครับ ผมก็จะมาดูที่โทรศัพท์มือถือของผมตอนนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปปิด ผมไปปิดหน้าต่างมาแล้ว มาดูที่จอมือถือของผมแป๊บหนึ่งดูแป๊บหนึ่งดูแป๊บหนึ่ง อ่ะ ดูที่จอมือถือของผมนะครับ ผมก็จะเปิดจอขึ้นมาก่อนแป๊บนึงนะ แล้วผมก็จะมาหา เปิดตัวนี้ขึ้นมา นี่ ผมก็จะ
ครับแม่ footage หาย กำลังตัดอยู่ดีๆ footage ดันมาหาย ไม่เป็นไร ก็วิธีการนะครับ คือผมจะ หลังจากที่ผมสอนไปแล้วนะครับ เรามาดูที่จอมือถือของผมนะครับ ผมจะไปหาไฟล์เอกสารที่ผมต้องการที่จะเปิดให้นักเรียนหรือเปิดให้คนผู้สอนผู้เรียนดูนะครับ กล้องสั่นนิดนึงขออภัย โอเค ผมก็จะมาดูเอกสารของผมนะครับ มีอะไรพอสอนได้นี่ เจอโดเรมอน แป๊บนึงแป๊บนึง โอเค แล้วผมก็จะปล่อยจอยตรงนี้ไว้ มาดูที่เดสก์ท็อปของผม ผมก็เปิดแอป Google Chrome ขึ้นมาแบบที่ผมบอกเลยนะครับ เนี่ยที่ผมบอกมาที่ Facebook ตัวนี้ แล้วนะครับ อันนี้สอนให้ละเอียดเลยเพราะว่าคลิปวิดีโอที่ผมอัดให้มันกระตุกใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็เลยมาอัดให้บนมือถือนะครับ นี่วิดีโอถ่ายทอดสดกดมาตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ เรารอสักครู่หนึ่ง หน้าจอก็จะโผล่มาแบบนี้นะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่าใช้กล้อง เราไม่ใช้ครับ ถ้าใช้กล้องหน้าของเราก็จะขึ้นมาตรงนี้ ให้เราเปลี่ยนมาเป็นใช้ Clean Stream แทน ลดแสงนิดนึง ใช้ Clean Stream แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราเลื่อนมาดูด้านล่างนะครับ เห็นไหมตรงนี้ มันจะมี Stream Server และ Clean Stream อย่างแรกเลย ผมจะคัดลอก Stream Server ตรงนี้ แล้วผมก็จะมาเปิดบน Streamlabs หน้าจอก็จะได้แบบนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วจัด โอเค เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาที่ ตั้งค่าตรงนี้ เสร็จแล้วผมจะมาที่ เป็นตัวของ Stream ส่วนของจอตรงนี้ ผมจะเลือกตรงนี้นะครับ ของบางคนอาจจะเลือกเป็นSteam Server Steam แบบนี้นะครับ Steam Service บางคนก็จะเลือกเป็นเลือกได้เลย เลือก Facebook Live แต่อันนี้นะครับ เรามาเลือกที่ Custom Stream Service แล้วก็กดคลิกขวาหรือกดปุ่ม Control บวกปุ่ม V ก็ได้ที่คีย์บอร์ดของเรา ปุ่ม Control บวกปุ่ม V ตัวนี้
อ่ะ Stream Server เสร็จแล้วมาแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาเอา Key Stream เรากดปุ่ม Alternate ปุ่มนี้ครับเผื่อใครไม่รู้ Alternate บวกปุ่ม Tab ตัวนี้ มันจะการเปลี่ยนจอ แล้วก็เลือกมาที่ Facebook ของเรา กดปล่อย เสร็จแล้วมาดูที่ Key Stream ไม่ชัวร์กด Reset 1 ครั้งนะครับ แล้วกดเอาไป กด Copy Key Stream ผมก็จะกด Ctrl V วางใหม่ Key Stream ตัวนี้ตัวข้างล่าง กด Copy กด Ctrl V วางใหม่ กดเศร้าอีกแล้วกดอะไร กด done ช่างมันเถอะ อ่ะเมื่อกด done เสร็จแล้วปุ่มนี้ครับ Go Live กด Go Live เข้าไป จะเห็นว่าจะเขียนว่า Live แล้วก็บอกเวลาแล้วก็บอกยอดวิวให้ เราไปดูที่มือถือของเราครับ ผมจะปรับให้เป็นแนวนอนในการอธิบายข้อมูลง่ายๆดึงโอเค เสร็จแล้วครับ แล้วก็จัดหน้าจอให้มันดูสวยๆนิดนึงแบบจัดให้มันดูสวยๆอะแบบไหนที่มันดูสวย โอเค เสร็จแล้วกดย่อมาครับ แล้วก็มาเปิด Google Chrome ของเราเหมือนเดิม อ่ะ เราจะเห็นคลิปของเราแล้ว นี่คลิปของเราก็จะมาแล้ว จะเห็นว่าผมถ่ายด้วยกล้อง เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ เฉพาะฉันเราสามารถเลือกได้ว่าเป็นเพื่อนบน Facebook หรือไม่ก็จะเอาเป็นเพื่อนที่ยกเว้นนะครับ แล้วก็ยกเว้นคนที่คนนอกไป แบบนี้ หรือไม่ก็เป็นเพื่อนเพื่อนแบบเพื่อนเฉพาะเจาะจงก็ได้ อันนี้ผมจะเลือกไปเฉพาะฉัน เสร็จแล้วผมก็จะกดไลฟ์สดตรงนี้ถ่ายทอดสด กดเข้ามา ผมก็จะกดเริ่มถ่ายทอดสด มา เห็นไหมครับ อ่ะ ผมเริ่มถ่ายทอดสดได้แล้ว ผมจะลองสลับบัญชีดูนะครับ โอเค โอเค เห็นไหมครับ เมื่อเรากด stream แล้วคนด้านนอกก็จะไม่เห็นเฟซเราเลย เห็นไหมครับ ผู้คนที่เรายกเว้นไว้ก็จะไม่เห็นเฟซของเรา เนาะ แต่เมื่อกลับมาเป็นเฟซของเรา เราก็จะเห็นเฟซของตัวเองนะครับ พอผมเปิดเป็นส่วนตัวนี่ ก็จะเห็นผมไลฟ์สดอยู่ตรงนี้สวัสดีครับ delay ก็ค่อนข้าง delay นิดนึงแต่ว่าไม่ถึงกับ delay มากนะครับ เราก็สามารถอธิบายไปเนี่ยใจแอนเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะซูนิโอปากแหลมๆหูใหญ่ๆโดเรมอนหัวกลมๆเหมือนหมีเหมือนแมวนะ แต่เขาเป็นแมวนั่นแหละ ตัวนี้ก็จะอธิบายไปเห็นไหมครับ delay ไม่เท่าไหร่นี่แหละครับ คือข้อดีของการ stream หน้าจอ โอเค เราไปดูช่วงท้ายคลิปกันเลย